ปลากันนะครับยามเช้า
เดี๋ยวลื่น เดี๋ยวลื่นนะอย่าให้ลงไปนะ
<laughs> นั่งดิ <laughs> ให้พ่อได้
หนูเคลียร์อาหารปลาให้ปลาอยู่
ให้อาหารปลากัน
ไปกินกันไหมเนี่ย จะไปกินบ้าน
ปลาไม่กินหรอกอยู่นี่หนูพุ่นปลาอยู่นู่นดิ
หนูจะกินอาหารปลา
เป็นโลด
กินโลด
หนองลื่น เดี๋ยวเข้าไปตลาดนะงั้น เดี๋ยวค่อย
ไปไหนตลาดคืออะไร
ไปหาดูอะไรกิน
ไปไปไปเดี๋ยวดูไป
ไอ้ว่ามีแต่ปลาดุก
เนาะเดี๋ยวที่เขาไปกินบ้านเนาะ ไม่ได้ป้อน แป๊บเดียว
ไป
เอาไหมพี่ตากินไหมเนี่ย
กินข้าวด้วยไป
เอาไหม
นะครับ บรรยากาศ
มันหลายเรื่องมัน
นะครับ
บอกให้ไปซื้อน้ำ
มาปลา
โอ้ปลา โอ้ อาหารปลากัน
ยังกินไหม
เมงกินข้าวหนูกินข้าวลูก
เอาหมู
อ้ามอ้าม <laughs> กินข้าว
ไอ้ว่านก
อ้าม
กินหมู
อ่ะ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 
ว่าปลากระโดดขึ้นมา
ไปไปไป นะครับบรรยากาศ
เอาไอ้ที่เอา นี่ พ่อป้อนด้วยเดี๋ยวแม่ไปดูกับข้าวก่อนแป๊บนึง ให้น้องกิน
เมงหม่ำเลยมาหมูด้วยนะ
ทอดมันพ่อกินด้วยเดี๋ยวจะได้ไปทำงาน ทอดมันอ่ะเอาน้ำจิ้มใส่
อ่ะ
ไปดูผัก
บ่ได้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 ต้องกินบ่ได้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 
กินด้วยจะได้ไปทำงาน
อ่ะบ่ได้อ่ะ
ไปดูผัก
อ่ะบ่ได้บ่ได้อ่ะอ่ะบ่ได้บ่ได้อ่ะมา นั่น <laughs>
เงา
นะครับ หน่ายโยนไม่หนาหู นะครับมาให้อาหารปลากันนะครับเนาะ เช้านะครับ
ปลาตัวเล็กหนีหมดเลย
นะครับบรรยากาศดีๆนะครับ นะครับ
นี่ปลาอยู่ทางนี้
อืมนี่เป็นสระน้ำ มาดูปลากันนะครับนะครับโอ้มาให้หัวอาหารปลากันนะครับบรรยากาศดีๆนะครับที่สระใหญ่นะครับให้หัวอาหารปลานะครับ นะครับทั้งสองคนนะครับสวัสดีนะครับ ไม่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  นะครับโอ้บรรยากาศดีๆนะครับ นะครับโอ้ตรงนี้เลย นะครับสวัสดีนะครับเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ